พหัส สายทหารแม่มาเลยดิ มากะสร้างว่าสันหัดยังบ่มาอยู่ <laughs> ของปานี่ยังบ่มาแต่ของแม่มาแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้เนาะ แต่งตัวยังบ่ทันหนายังบ่ทันแปรงทาลิปอยู่มาฟ้าวนำท่านผู้ชมย่านบ่ให้ย่านบ่ได้เลขเลขมาล่ะค่ะท่านผู้ชมมาแล้วเอ้าเสียงเซียนชัยยามาฟังเสียงชัยยานำกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแล้วก็ สั่งซื้อครีมได้แคลเซียมได้แคลเซียมมากล่ะค่ะเนาะแล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพก็มีเดี๋ยวไปถามเซียนชัยยาก่อน ว่าเพิ่นได้ตัวใดแล้วก็จะเสียทหารก็มาแล้วเนาะค่ะอุ้ยหนาแม่หนาว่าท่านทาแป้งอยู่ ประจอมมาถาแต่เช้าๆพุ่น แต่เลขตัวใดเราถาม
นี่สิมาถ่ายเฮ็ดหยังล่ะ
วัดก่อนเราถูกน้ำเจ้า
ถืออยู่หั่นล่ะ
<laughs>
สิมาหาแต่เลขโอ้
ได้ตัวใดสิบอกเล่า
เห็นว่ามีตัวเดียวแปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
เป็นห้าห้าแปด แล้วงวดก่อนแล้วว่าเราถูกน้ำเจ้าเลยแล้วมาแต่เช้าๆพุ่น ตัวเดียวนั่นน่ะ
มีเท่านี้ตัว
ห้าแปดแปดห้า ตัวร่องกับบ่มีบ่
ลองเฮ็ดเจอตัวยังไง
แล้วเดี๋ยวมันคือหลายตัวอยู่
หลายตัวแล้วเรียกไอ้ซ้ำนั่น
ศูนย์ ศูนย์บ่มีบ่
ศูนย์ไปยังว่าแต่นี่ยังไม่ศูนย์สี่หันตัว
ศูนย์สี่ อ๋อ
เรียกให้ซ้ำมากขึ้นละช่วงมากไม่อยากให้เพื่อนมาอยู่เพื่อนมาอยู่
แปดห้าว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม เจนชยาแปดห้ายายจอมมันมาถาม แล้วถูกน้ำอาจารย์ไปไสว่าสั่นแล้วถามมื้อเช้านี่อาจารย์ไปไสว่าสั่นอาจารย์ได้เหรอว่าสั่นนี่อาจารย์ชัยยาว่าสั่น <laughs> โอ้ย เราเว้าหลายมื้อแล้วเราถามหลายมื้อแล้วว่าเลขตัวใด จะบอกเล่าโลดแล้วยังสิเสีย เที่ยดวงสมพงษ์กัน ค่ะ มัดกำลังแพ็คของอยู่ กำลังแพ็คของแพ็คสินค้าสบู่ ครีม สบู่ขาวเลียลาย สบู่ส้ม แล้วก็กาแฟฮะ
มันนี่เด้ ไอ้อิหยังวิตามินน่ะ
วิตามิน
เออราคาเท่าไหร่
สองเก้าเก้าท่านถามนะสองเก้าเก้า วิตามินซี
สองเก้าเก้านั่นบ่
แม่นติดราคาหน้ากล่องหาเก้าเก้ามันนี่นี่
ห้าเก้าศูนย์ติดราคานี่ แต่ว่าอันเบิ่งแล้วมันมีอยู่จักเม็ดมันมีบ่หลายเม็ดเด้เลยเลยโทรถามเขาเจ้าว่าให้ขายเท่าใดให้ขายสองเก้าเก้าว่าซั่นมีประมาณสามสิบเม็ดนี่ล่ะ
บอกอะ
หรือห้าสิบเม็ดอ่านมึงดูล่ะ
สามสิบเม็ดมั้ง
สามสิบบ่
แม่นบ่
สามสิบเม็ด
ใช่ไหม
นั่นล่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันก็บ่บอกมันบอกว่ารับประทานวันละหนึ่งเม็ด
แต่ว่า วันละหนึ่งเม็ดบ่
แม่น
จะประทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะท่านผู้ชมสะได้เดือนหนึ่งสองร้อยเก้าเก้าโทรถามแล้วว่าให้ขายสองเก้าเก้าแล้วก็กาแฟ กาแฟมีเม็ดฟูยังสองกล่องเนาะเม็ดฟูยังอยู่เด้อสองหลอดเม็ดฟูเก้าร้อยเอ้ยห้าร้อยเก้าสิบอันนี้ อันนี้คอลลาเจนที่นี่ แบบเทใส่ปากเลยเห็นไหม แบบมีหยังก่อเขาเอิ้นหยังกูต้าบ่
แม่น
กูต้า แต่ว่าคอลลาเจนเฮาเบิดแล้วว่ะเบิดแล้วเหลือแต่อันนี้ที่เจาะแล้ว มันได้ขายดีค่ะบ่คือเหลือคือเบิดแต่ว่ากล่องหนึ่งมันบ่หลายคือกาแฟนั่นบ่กาแฟกล่องใหญ่มันร้อยมันร้อยหนึ่งตัวนี้ประมาณยี่สิบห้ามั้งยี่สิบห้าซื้ออะไรล่ะหนูหนู
ซื้อขนมมานิมอลกินไหม
โอ้ยขนมอีหยังบ่กินดอกจะไปกินในห้องหลายเลขสายทหารมาศูนย์นายพระหัตถ์สายพระหัตถ์ทหาร ฉันมาละเด้อพระหัตถ์พระหัตถ์สายทหารแม่มาละดิมากะสร้างว่าซั่นพระหัตถ์ยังบ่มาอยู่ <laughs> ของปานนี่ยังบ่มาแต่ของแม่มาแล้วศูนย์มาศูนย์
อุ้ยบอกไป
เอาว่าไปยังไงสายทหารมาแล้วมาศูนย์มาเบิ่งไปหยังบ่เซียนน่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์กับศูนย์สี่เหรอ
ศูนย์กับศูนย์สี่บ่
เป็นบ่ของปลอมของปลอมหลายพวกนี้
ไว้ของปลอม
เนี่ยต้องรอจังหน่อยกัน
ก็ลองเบิ่งว่าลองเบิ่งปานนี่ถ้าแม่นปานนี่มาตัวเดียวกันแสดงว่ามาจากหม่องเดียวกัน
บ่คันบ่มั่นใจบ่ลงหรอกคือหมดที่แล้วบ่ลงศูนย์หรอบ่ลงแปดเขาเจ้า
มันมาสองครั้ง
มันบ่มันต้องมั่นใจก็ให้ลงบ่ลงเศร้าลงแล้วแกเลยต้องรอมั่นใจก็ให้ลง
เอามาศูนย์แล้วก็แล้วเลยเขาเจ้าก็ถูกแล้วยังเอาแปดมาลงอยู่
จักแล้วบ่รู้คือกัน
อืมนั่นแหละแต่ของปานี่ยังมาสองรอบเนาะ
บ่ลงลงรอบเดียวพอบัดนี้
ลงแล้วเดี๋ยวพ่อมันมามาครั้งแรกก็เอาเลย ของแม่มาแล้วเขาบอกแล้วมื้อคืนโทรมาแล้วมื้อคืนว่าได้มื้อนี้แต่เช้าเลย
ได้ศูนย์จ้ะ
ศูนย์
ได้ศูนย์กับศูนย์สี่
ศูนย์สี่บ่
อืม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ถัดมา
เก้าบ่มาอันบ่
บอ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 
เจ็ดศูนย์น่ะ
บอศูนย์สี่ตัวเดียวมันศูนย์ศูนย์ก็หกศูนย์มันหน่อยบ่มักหก บ่มักบ่มักตัวหกศูนย์ก็ได้อยู่หกศูนย์
หก หกศูนย์คันออกหกศูนย์ เก้าศูนย์นี่ก็ได้หลายแล้ว
สี่ศูนย์แม่ตัวเดียวรถ
สี่ศูนย์บ่
แม่ซื้อรถตัวเดียวบ่กันพร้อม
แม่นเลขคุณกัลยามาสองกับสี่แล้วตัดสี่ออก
วันนี้เด้สี่อาจจะมาคนก็ได้บ่มาโดนหรอก
แต่ว่าข้างล่างเราให้ศูนย์กับหนึ่ง
มันก็ตรงกันสูตรเดียวกันนั่นล่ะ สูตรเดียวกันนั่นล่ะสูตรก็เรื่องเบิดนั่นล่ะก็ค่อยค่อยตัดทุนถิ่มเอาสองเซ่ซื้อ
แปดศูนย์เก้าศูนย์
มันบ่ต่างกันหรอกสูตรเลขนะแต่ละคนนะ แค่จะบ่ต่างกัน
ว่าเขาสิล็อกตัวใดเท่านั้นติเขาล็อกได้บ่
ล็อกได้แต่เขาจะล็อกบ่ล็อกบ่ล็อกของเขาแต่ล็อกได้อยู่แล้วล็อก
ถ้ามาศูนย์ถ้ามาศูนย์เขาก็แสดงว่าเขาสิล็อกศูนย์
อืม
หรือมันสิออกใส่เก้าศูนย์ตัวมันดังๆนี่บ่
ดังบ่เก้าศูนย์บ่ดังนี่ล่ะ
แปดศูนย์ บ่ดังทางเขา
บ่กันเรียกมัน
มันดังแต่ทางเฮา
บ่กันนี่ล่ะเก้าศูนย์
เออ
เก้าหนึ่งก็บ่กันเก้าหนึ่งน่ะ ที่มือส่งไปมันก็บ่กันนี่แหม
เนาะ
บ่กันเก้ามันกันก็กันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดผลกัน อืมสองแปดสองเจ็ด สามแปดห้าแปด
สามแปดพุ่นห้าเก้าพุ่นทั้งพุ่นเนาะ
อืมห้าเก้ากันห้าเก้ากันกัน
ทางใน แต่ว่าสายสายทางในเขาเจ้าห้าเก้าก็มาแน่นอนเด้ มาแน่นอนห้าเก้า
เก้า เก้ากัน ล่ะศูนย์มาก็ต้องสี่ศูนย์ตัวเดียวพอศูนย์มาใช้สี่รถ
สายของเฮา สี่ศูนย์มา
แม่นครับศูนย์มา สี่ศูนย์ตัวเดียวคันศูนย์มาน่ะ
โอ้ยใส่แปดศูนย์เก้าศูนย์นี่แหล้วหาดเอ้ย
เลขมันบ่สูง
อืม
เลขมันสูงปานนั้นหรอก
เลขเขาเจ้าบ่เคยผิดจักงวดนะ
เออ
แปดกับเก้านะเจ้าหนึ่งแปดกับเก้าบ่เคยผิดจักงวด
ผิดคือกันหั่นล่ะผิดแน่ถือแน่ธรรมดาล่ะมันก็เลย
ถ้ามาศูนย์ก็ใส่แปดศูนย์เก้าศูนย์ตัวแม่มักก็สิดี
เออ คึมอยู่หนูเด็กคนตัว
โอ้ยมื้อนี้ฟ้าครึ้มฟ้ามัว ฟ้าฮ้องเอิ้มเอิ้มไอ้หลงบ่ย้านฟ้าวะ แต่เกาหูลูบเข้าบ้านนะ ฟ้าทางนั้นฝนตกพุ่นน่ะ มืดมาล่ะทางอุดรทางนั้น ทางฝั่งพุ่นทางอุดรหนองหาน อำเภอหนองหาน ฟังทางสว่างฟ้าแจ้งเอารถจอดอยู่เมื่อคืนแต่เมื่อคืนนี่บ่นั่น รถเฮียนปะลุย
แม่
ปาด
รู้มันเด้แต่บ่รู้จักแล้วบ่ได้
แม่นมาใหม่บ่เนาะเดี๋ยวนี้ก็สองสามโมงล่ะ
บ่ได้สังเกตเด้
<laughs> ต้องคุมนะ เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกัน ว่ามาแท้บ่มาแท้เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ค่ะท่านผู้ชมมารอบก่อนนี่เนาะที่เจ๊แดงลงคลิปไปเนาะ นี่คือมารอบก่อนนะคะ วิ่งหกเนาะ นะคะ พ่อบอมานะพ่อพ่อบอนานเพิ่นก็ให้มา เจ็ดเนาะค่ะเจ็ดมา นี่ค่ะ จริงนะครับแอดอยู่ห้องสายทหารใครว่าดับก็ผ่านกองสลากชอบเลขดับ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะครับอ่าเนี่ยผู้ใดว่าดับเจ็ดอ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะเปิ้นให้มา อยู่ในกลุ่มเนาะ อยู่ในห้องอยู่ในห้องของทหารต้องเสียเงินเข้าเนาะ นี่ค่ะที่มางวดล่าสุดนี่มาล่าสุดได้กันนี่ นี่งวดวันที่สิบหกเดือนสามนี่ วิ่งศูนย์สิบล้านศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ไผเชื่อก็ตามไผบ่เชื่อก็ตามก็บ่ตามเนาะค่ะเนาะ เชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ไม่ตามนะคะ ตามใจไผมันนะคะเด้อ
เอาก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีลำลำรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะงวดวันที่สิบหกขอให้พวกให้ท่านถูกเลขไปนำกันกับเมาใส่ไปที่แปดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ ศูนย์สี่พหัส ศูนย์สี่เป็นไงไส้ย่าเนาะค่ะเซียนไส้ย่าเอาฟันเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รีบไปหาซื้อเนาะ